สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทิพย์ก็มาพักผ่อนกับครอบครัวที่โรงแรมแมนดารินออเรียนเต็ลนะคะทิพย์ก็จะมาอัปเดตนะคะว่าทิพย์ทำธุรกิจอะไรนะคะ และโครงการทิพย์ก็มีอะไรบ้างนะคะ โครงการของทิพย์นะคะก็คือโครงการพูนทรัพย์รังสิตค่ะ ซึ่งตำแหน่งทำเลของโครงการนะคะ ก็เป็นทำเลที่ดีมากๆนะคะ ก็คือติดถนนพหลโยธินรังสิตเลยนะคะ จะเป็นเส้นถนนฝั่งขาเข้านะคะ ก่อนถึงฟิวเจอร์พาร์คหรือว่าโรงกษาปณ์ไม่เกิน 2 กิโลเมตรนะคะค่อนข้างสับสนกันเยอะมากเลยนะคะ ระหว่างพูนทรัพย์รังสิตกับตลาดพูนทรัพย์นะคะ ซึ่งคนละอันกันนะคะ โครงการของทิพย์เนี่ยจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะ จะเป็นเหมือนแนวธุรกิจก็สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ข้างหน้านะคะจะมีปั๊มน้ำมันบางจากนะคะ ซึ่งเป็นปั๊มน้ำมันบวกปั๊มแก๊สนะคะ พอเลยมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นโชว์รูมเนต้าซึ่งเป็นโชว์รูมรถไฟฟ้านะคะ ซึ่ง renovate เปิดตัวใหม่เพิ่งเร็วๆนี้เองนะคะ แล้วก็จะมีโชว์รูมฟอร์ดค่ะ ซึ่งโครงการเรานะคะ ขนาดประมาณ 40 ไร่นะคะ จะมีถนนเนี่ยเข้าไปตรงกึ่งกลางระหว่างปั๊มบางจากกับโชว์รูมเนต้าค่ะ ข้างในโครงการนะคะก็มีหลากหลายธุรกิจนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับรถแล้วก็การค้าปลีกนะคะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จักนะคะ อย่างเช่นโกดังกระจายสินค้านะคะ ของโครงการนพรัตน์ 20 บาทนะคะ แล้วก็จะมีนอกจากนี้นะคะ ในโครงการของทิพย์ยังมีโรงเรียนสอนขับรถนะคะ จะเป็นโรงเรียนสอนขับรถที่ได้รับการรับรองโดยกรมขนส่งนะคะ ซึ่งสามารถเรียนแล้วก็ออกใบขับขี่ได้เลยค่ะ และรถที่มาเรียนที่นี่นะคะ นิยมมากๆคือรถบรรทุกนะคะ เพราะเรามีสนามสอบเป็นของตัวเองนะคะ คนที่มาเรียนแล้วก็ออกใบขับขี่นะคะ ก็มีตั้งแต่เป็นแบบแค่มอเตอร์ไซค์คันเล็กนะคะ จนกระทั่งถึงรถบรรทุกขนาดใหญ่นะคะ ที่มีการขนส่งขนาดใหญ่เข้ามาในโครงการได้เนี่ยเพราะเราออกแบบไว้ตั้งแต่แรกเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะ ใกล้ๆโครงการของเรานะคะ ก็เพิ่งมี SC Asset นะคะมาเปิดโครงการบ้านหรูนะคะ ก็คือเวนิวนะคะกับไทยบางกอกบูรวาดนะคะ ซึ่งขับไปแค่ติดเดียวเองค่ะ ถ้าใครมีบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถมาขยับขยายธุรกิจทำออฟฟิศในโครงการของเราได้สะดวกมากๆเลยค่ะ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือโครงการของเรานะคะ อยู่ตรงข้ามไทยวัสดุรังสิตนะคะ และตรงโซนนี้ก็จะมีธุรกิจเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างเยอะมากๆนะคะ ก็คือขับตรงไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีบุญถาวร พอกลับรถลงมานะคะ ก็จะมีเมกะโฮมนะคะ ซึ่งเป็นเครือของโฮมโปรค่ะ ใกล้มหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นม.กรุงเทพนะคะตึก ค่ะและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่ทำให้โครงการเราอยู่และรวยและก็ดีจนถึงทุกวันนี้นะคะ คือการวางฮวงจุ้ยของซินแสสมปองค่ะ ซึ่งโครงการอันนี้นะคะซินแสไม่ได้วางแค่แบบแค่ตั้งเจ้าที่อะไรเล็กๆน้อยๆแต่เป็นการวางภาพรวมตั้งแต่ที่ดินกำหนดแต่ละแปลงว่าต้องวางยังไงตั้งแต่แรกนะคะ ซึ่งข้อดีอันนี้ก็คือจะทำให้สมาชิกทุกคนที่อยู่ภายในโครงการเนี่ยได้รับพลังของฮวงจุ้ยที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ คงหายสงสัยกันแล้วนะคะ ว่าทิพย์ทำอาชีพอะไรนะคะ จริงๆแล้วทิพย์ทำงานนะคะ แล้วก็ทำหนักมากด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่รู้จักซินแสสมปองนะคะเดี๋ยวทิพย์จะทิ้งลิงก์ไว้นะคะเผื่อใครอยากจะขยับขยายธุรกิจหรืออยากปรับฮวงจุ้ยบ้านนะคะ สามารถไปติดตามที่เพจของซินแสสมปองได้เลยค่ะสำหรับคราวหน้านะคะ ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจนะคะเดี๋ยวทิพย์ก็อาจจะเก็บคลิปตัดมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ